กับสบายดีพ่อีแม่พี่น้องสุขุสุขคนเด้อยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
สบายด พ่อแม่พี่น้อง พอกับกี่ซาลาวคือเก่าพี่น้อง
วันนี้บ่าวผู้ไทยกับสาวกี้สิพาพี่น้องเบิ่งเส้นทางไปนาสาวกี้ว่าสิเป็นแนวเลยก็ไปเบิ่งนำกัน
คน คนกระตกลิ่นๆพี่น้อง
บ่าวผู้ไทยกะมื้อนี้กะ จักแม่นเพิ่นแม่นย่าพี่น้องเอ้ยนี่
ไป
ติบเข้าแล้วก็ กระเป๋าเครื่องพี่น้องพากันสิย่างเอานา
เฮ้ยจ่องคือกันไว้เฮ้ย
มื้อนี้ว่า ว่าสิเอารถจักรออกผัด เห็นหลายคนออกไปผัดตีกลับเนาะสงสัยทางขี้ร้ายพี่น้องเอ้ย เพราะว่าเพิ่นกำลังเกตใหม่ เป็นอันใดกลับไปเบิ่งไปสมกันเนาะ คือเส้นทางบ้าน กองปทุมวันพี่น้องเส้นทางไปนา อาจสิเปิ้นแด่หน่อยนึงเนาะ บ่าวผู้ไทยไม่ได้กั้งเหมือนขั้นจ้องพี่น้องเอ้ย แบกกระเป๋าเครื่อง กับผายติบเข้า
ที่เขาไม่เขาถ่ายไปได้มั้ง
เส้นทางไปนาก็ไปไปย่างรถย่างรถมีเป้ดอก
เปียก เอาสิเปียกนะ
อยู่แต่ติบ
มีติ๊บแม่จ้านยอนเด้อ
ป้าตัวพี่น้อง เมื่อกี้นี่มีมีรถไถเพิ่นออกไปหนาอยู่ได้พี่น้อง แต่ว่าบ่าวผู้ไทยไม่ได้ขี่ไปนำเนาะ เบิ่งพี่น้องเส้นทางในรถจักรนะ คันว่าเอามาก็ยันผาสาวกี้ล้ม <laughs> ทาง ทางก็ไม่อย่าดีปัดเลย เส้นทางพี่น้อง พอดีเป็นเมื่อนๆเพิ่นมาเฮ็ดใหม่ก็ได้ สาวกี้ปลดเกิบแล้วพี่น้องเอ้ย <laughs> โอ้ยพี่น้อง โหดโหดเส้นทาง เส้นทางไปนา
นี่น่าใส่สูท ว่านี่น่าใส่สูทใส่สูทกันยาว
โอ้พี่น้องขนาดรถไถยังไปย่าง รถจักรจักสิซ้ำได้รถจักรพี่น้องเอ้ย รถไถก็ไม่จะไป ของแก่นักเนาะ แก่สายก็ไม่จัก
แกใช่
อย่ามาแล่นรถเป้าเถอะดอก
ไปย่างเฮ้ยย่างเอาคนให้ตกแห้งย่าง
อะไร <laughs> น้ำมันเบิดเลย ไปพี่น้องไปไปเบิ้งนำกันยาวๆเนาะ ฝนกระตกห่ำกองบ่าวผู้ไทยแล้ว
ใช่ไหมเขาซื้อสู จักเปียกเด้อโอ้ยฝนตกห่ำยัง
ไว้ไปนำนั่นแล้วเนาะยังไปไม่ทันได้ฮอดเสือซ้ำพี่น้องเอ้ยพากันมาลบอยู่เทงนาน้อยพี่น้องเทงนาเขาเจ้าเบิ่งรถจักรเพิ่นยังไม่ทันได้พากันฮอดนาพี่น้องยังพากันค่อยไปอยู่พี่น้องเอ้ยตอนนี้พ้นกระเสาตกแล้วเนาะพี่น้องแต่ก็ยังมืดพ้นคือเก่านั่นแหละค่อยปล่อยๆลงมาเท่าละน้อย
เอาตัวเห็นเจ้ายางแล้วต้องยางมาก่อนน่ะเด้
รถจักรก็ค่อนข้างที่ไปยากเมื่อกี้นี่หามรถไถใส่เพิ่นพี่น้องรถไถเพิ่นตกของทางมืดแหละกับรถไถก็มีนักแน่เนาะเฮ็ดเธอไล่ตกตกแขมของ
ทางว่าเดี๋ยวนี้
เออ
โอ้ยแม่เฒ่า
น้องบ่ทายจะไปเอานอกป่า
เบิ่ง อย่า
เอากระทายเลยพ้นตก
อย่าสัมภาษณ์ว่ามันเป็นอะไรแม่เฒ่าหนทาง
มันทางน้ำ
หนทางงามอ่าโตะนี่นะ
เออมันสิเป็นได้
เออ
สู้ให้หมองามคนทาง
โอ้ยหนทางขี้ร้ายพี่น้องเอ้ย
นะ
แม่เฒ่าบอกหนทางงาม
งานมันจะพูดแล้วมาทางบ้านให้กระแตกทางบ้านนะ
จะได้แล้ว ความหมายไม่ได้คือกันได้
เขาเขาให้มันเหียไปไกลตื่น
อ่านเบิ่งได้กว่า
อืม
เขาก็ยังหลังเหนือเขายัง
ยังอยากถ่ายเว้ยไปเขาว่า
<laughs>
เอาหัวกูเอาเขา
อืม
กูก็ได้เอาใส่เด้อเอาเขากูได้
ครั้งแรกพี่น้องเพิ่นเว้านะเพิ่นละอายเพิ่นน่ะ <laughs>
เนาะ
ทางไปหน้าบ้านเขาซิดงามใด
ทางสิ
ทางแดงทางเขาคักสภาพบักถูกจะมาทางนี้
มาแล้วเนี่ยคือว่า
เออ
น้ำเซมากบ่
อ่ะมันใช่มา
มาว่า
มาก
ได้อยู่นะ
ร้านนี้เราแค่พวกเขาวันนี้มันจะไปงมห้อยมันจะเป็นเซ่มาวันนี้เรา
ไม่ไปมื้อนี้แฮงเต็กแลเครื่องพังได้ไหมเฒ่าเอ้ย
เอาขี้เหือไป
อยากไปนั่นไปหาเขาไปเว้ยเว้ยอีกแล้ว
เออ
ว่าแล้วอีนั่นมาบักแท้
<laughs>
ไม่
ด่าเขาแล้วเขาไป
บอกก็แล้วกูอยากไปหัวหน้ากูมีเหือ
ว่าว่าสิลาดขี่รถไถไปนำเพิ่นก็ให้
เต็มเลย
คนเต็มอันนี้ก็มีแม่นหลงของลง
อุ้ยสิก็อยากขี่รถไทย
นี่นะ
บอกกูอยากตีนมันวิทน้องมันมือ
มาดึงเมียเด้อยู่จะเขาอีกไปห้ามใครจะเขาอีก
อืม
ดวงกับเมีย
กูอยากรถทางเขาบ้านอีก
เออนะฮะนั่นแหละบางตาคนเนี้ยมันจะเขามา
กูย่า
อันนี้นะเพิ่นเฮ็ดใหม่แล้วพี่น้องแต่
เฮ็ดไหมล่ะนี่เห็นบ่มันจังไปสบาย
เออไปสำบายแล้วเฮ็ดใหม่
คือว่าแล้วล่ะ
แล้วเขาก็กินออก แล้วแต่เขาเกี่ยวเขาคือว่า แล้วเกี่ยวเขาเขาก็ลุยเลย
เบิ่งพี่น้องบรรยากาศพี่น้อง
ใช่
อ่ะ ให้สองคน สามสี่หมื่นเขาก็แล้ว
นางย่องอยู่นี่พวกนี้
ห่างเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานี่แหละพี่น้องเอ้ย บนใดมันมืดก็รี ย่างยุ้มตีนไปพี่น้อง ทางมืด รถไถก็ไปยากรถจักรก็ไปยาก ฝนตกแนวนี้พี่น้อง บ่าวผู้ไทยก็มากำลังมาเมื่อวานนี้พี่น้องเอ้ยมาตอนค่ำแลงเมื่อวานนี้ มาเจาะบังเป็ดบังไก่ซื่อๆไปแล้วบ่าวผู้ไทยก็เมื่อไทยหนาใส่พ่อ เพราะว่าอยู่ทางนี้แล้วแล้วไทยหนาก็ได้ บ่าวผู้ไทยว่าสิเมื่อไทยอยู่พุ่นผัดฝนไม่ตกก็เลยไม่ได้ไทย มาฮอดเครื่องทางเลยได้พี่น้องเอ้ยใกล้สิฮอดนาแล้วได้ตอนนี้ ถ้าเป็นบ้านบ่าวผู้ไทยพอดีไทยโม่นนะพี่น้องฝนตกนั่น น้ำล้นให้ล้นคัน ลงมาเขตนี้ก็เป็นเขตนาแล้งแล้วพี่น้อง ผู้ เทงสาวกี้นะใกล้เทงรังสีขาวนะพี่น้อง เห็นบ่พี่น้องรังสีขาว ย่างขึงขาจน ย่างขึงขาจะเจ็บขาพี่น้องเอ้ย ทางมื่น อันนี้ย่างลัดไปได้พี่น้องย่างลัดย่างลัดเอา
เมื่อยได้พี่น้อง
ถ้าโค้งสิไปทางพี่ได้ไปทางแม่เท่าพี่นะพี่ พี่พี่ โค้งไปปุ้นโค้งอินทีแดง โค้งป้าไปทางพุ่นแล้วแล้วก็มาเทง นี่สิแม่นสิสิย่างลัดนี่ ย่างตามคันนานาแรงเพิ่นนี่ละ นาแรงเพิ่นก็เฮ็ดนาปีเพิ่นก็เฮ็ด นี่ก็เพิ่นก็ถ้าเอาลูกมันพี่น้อง เอาลูกเข้านี่ล่ะ
ใช่ นี่แหละ
กระปูหนีบ <laughs> จนตื่น กระปูหนีบจนตื่น
นี่จ้ะ
<laughs> ตอนนี้บ่าวผู้ไทยังท่าสาวกี้อยู่ สาวกี้มานำลังพี่น้อง ยังไม่ทันได้ฮอดยังไม่ทันได้พากันฮอดเซอพี่น้อง เป็นย่างยากพี่น้อง หญ้าแพรกนี่แหละพี่น้องมันบาด บาดแข้งบาดขาย่างก็ได้ ย่างตามคันเนาะ ลงให้น้าผัดดินเหนียว ตึงเกิบก็ไม่เยอะขึ้น กำลังมาฮอดเพลงพี่น้อง สาวกี้ก็กำลังมาฮอดสาวกี้ก็ได้ ตอนนี้อีพ่อมาใช่ปะ ไก่มาโจปะวะ อืม มาฮอดแล้วพี่น้องมาฮอดเถียงนาแล้ว ได้ยินแต่เสียงแมงอีฮ้องพี่น้อง